วันนี้เรามาอยู่กันที่ชานการ์เด้นนะครับ ข้างหลังผมเป็นองค์พญานาคาธิบดี9พระองค์นะฮะที่ ยังไม่เสร็จดีนะฮะก็คือเดี๋ยวรอองค์ปั้นองค์เทพที่เป็นองค์พ่อนั่งตรงกลางประธานสมบัติอยู่นะครับ และการที่องค์พ่อพญานาคาธิบดี9พระองค์เนี่ยมีหลายๆสีเนี่ยเพราะว่าองค์พ่อบอกว่าต้องการให้ ทุกคนเนี่ย มารวมกันเป็นหนึ่งนะคือองค์พญานาคาธิบดีทั้ง9พระองค์ก็9พระองค์ก็9สี ดังนั้นมารวมกันเป็นหนึ่งเพื่อ ให้ลูกหลานองค์พญานาคทุกคนเนี่ยไม่เลือกชั้นไม่เลือกสีไม่เลือกว่าจะนับถือองค์พญานาคองค์ไหนก็มาขอบารมีองค์พ่อองค์นี้ได้สำเร็จเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับพามันนะฮะไม่มีการแบ่งเพศแบ่งอะไรกันนั่นเองนะครับ วันนี้วิถีกรรมกับพระฌานจะพูดถึงเรื่องคนมีบารมีนะครับ คนที่มีบารมีเกี่ยวกับกากบาทกลางฝ่ามือที่หลายๆคนวิตกกังวลนะฮะว่าไปฟังคลิปคนนู้นคนนี้มาบอกว่าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นต้องอาถรรพ์ต้องคำสาปต้องแก้วิธีนี้แก้อาถรรพ์วิธีนี้ต้องทำแบบนี้หลวงปู่องค์นั้นบอกอย่างนี้หลวงปู่องค์นี้ออกแบบนี้ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมบอกเลยคนมีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนมีบุญบารมีนะแต่เมื่อมีบุญบารมีแล้วไปตั้งจิตอธิษฐานสร้างบารมีมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเกิดเคยฟัง พระพุทธเจ้าตอนเป็น10 ชาตินะฮะเป็นพระโพธิสัตว์10 ชาติเนี่ยก็จะรู้ว่าแต่ละชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ย เจอให้ทดสอบบารมีหนักกว่าเราอีกหลายเท่าเลยใช่ไหมครับดังนั้นการที่องค์พระโพธิสัตว์ได้มาสร้างบารมี10 ทัศเนี่ย แล้วเจอปัญหาเจออุปสรรคเนี่ยเพื่อเป็นการที่เราเนี่ยได้ตั้งจิตเอาไว้ว่าเราจะสร้างภารกิจที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นเองครับวิธีการกับพระฌานในตอนนี้ก็จะมาเล่าเรื่องภารกิจแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบะกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและช่วยติดตามคลิปและการได้ร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับตอนนี้ก็คือที่กาญจนบุรีนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มนะครับด้วยการที่ว่างบประมาณมันแค่ 20,000 กว่าบาทยังไม่ได้ทำอะไรไงดังนั้นผมก็เลยมาทำที่ชานการ์เด้นก่อนที่ชานการ์เด้นนี้เป็นงบส่วนตัวนะครับต้องเป็น เงินของส่วนตัวเงินที่ แม่ผมนะผมเขา ได้เมตตาให้ผมมานั่นเองนะครับด้วยบารมีขององค์พ่อพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์นะก็ปาฏิหาริย์ก็เกิดเท่านั้นเองนะครับ วันนี้วิถีกรรมกับพระฌานนะครับต้องบอกเลยว่าคนที่มีบุญบารมีนะฮะ ผมจะพูดให้คุณมีกำลังใจนะฮะว่าคุณไม่ได้ต้องคำสาปไม่ได้ต้องอาถรรพ์ในทั้งสิ้นนะครับ พระฌานก็เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยพระฌานเมื่อได้ บรรลุธรรมขั้นสกิทาคามีแล้วเนี่ยนะฮะพระฌานก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีจิตใจที่ สบายอิสระขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าพระฌานก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสุขขึ้นนั่นเองนะพระฌานก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะไปถ้ำถ้ำหนึ่งนะเรียกถ้ำอชันตานะพระฌานก็เลยบอกกับหลวงปู่กับพราหมณ์ว่า หลวงปู่ครับ คือผมอยากจะไปถ้ำถ้ำหนึ่งครับที่บอกว่าเป็น ถ้ำที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเป็นเหมือนกับมหาวิทยาลัยแห่งแรกครับที่ผมเคยดูในหนังนะครับ โอ้ยเธอนี่เนาะอยากไปที่ที่มันไกลซะเหลือเกินเธอรู้ไหมจากที่นี่นะเมืองสารนาถเนี่ยนะไปที่ถ้ำอชันตาเนี่ยใช้ระยะทางเนี่ย 1,000 กว่ากิโลเลยนะ เวลาเนี่ย19 ชั่วโมง20 ชั่วโมงเลยนะการเดินทางอ่ะ โอ้โห ไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับทำไมอินเดียมีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ล่ะครับคือตัวไกด์กับตัวพระอาจารย์เนี่ยโหแบบคือไกด์นี่หาเลยครับส่วนพระอาจารย์ก็บ่นเลยนะครับ แต่หลวงปู่ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินทาง ภารกิจเธอในครั้งนี้ ฉันอยากจะร่วมสร้างบารมีกับเธอด้วย ในเมื่อเธอก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ฉันเท่ากับเธอก็เป็นศิษย์ร่วมพี่น้องกับฉัน พราหมณ์ก็บอกว่า เดี๋ยวเรา ค่อยๆหารถไปแล้วกันนะครับหลวงปู่ นั่นแหละแต่ปัญหาก็คือเราจะเอาเงินที่ไหน ตัวไกด์ก็บอกว่าโอ้ยหลวงปู่ก็รู้ว่าเนี่ยหลวงพี่เขารวย คือไกด์นี่ไม่เอาพูดถึงตัวเองเลยนะฮะโยนไม่ให้พระชาเลยนะว่าพระชามีเงินแล้วให้พระชาออกค่ารถต่างๆนะฮะ พระชาก็บอกแหมโยมนี่นะเข้าใจพูดนะโยนมาให้อาตมาเฉยเลยนะส่วนโยมนี่นะเก็บเงินเงียบเลยนะ แหม หลวงพี่ เป็นพระยังไม่มีภาระอะไรผมมาภาระเพียบ แหมแต่ละคนก็ต่างนั่นกันนะหลวงปู่ก็พูดว่าไม่ต้องเกี่ยงกันไม่ต้องเกี่ยงกันโอ้นะใครจะออกค่าเดินทางก็ออกมาแล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาอะไรลองท้องกันก่อนดีกว่า ฉันคิดว่าพวกเราคงจะหิวแล้ว ไก่ก็บอกโอ้ยดีเหมือนกันครับหลวงปู่ผมหิวหิวอะไรเงี้ย พระชานก็บอกว่า ได้ครับหลวงปู่ก็เดินกันไปนะก็เดินกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เดินไปหาร้านอาหารแถวออกไปจากตัวป่าอิสิปตนมฤคทายวันตรงนั้นนะครับ พอเดินออกไประยะหนึ่งเนี่ยก็เห็นเป็นเหมือนกับร้านขายของเป็นเพิงนะฮะมีอาหารอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่ก็บอกกับตัวพระชาญฮะแล้วก็บอกกับไกด์นะดีเราเข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านนี้แล้วกัน ไกด์บอกโอ้ยหลวงปู่ทำไมร้านนี้มันดูซอมซ่อเก่าแก่สกปรกอย่างไรอ่ะเรากินได้เหรอ โธ่ทำไมเป็นคนดูถูกคนอย่างนี้ เขาก็ทำอาชีพสุจริตฉันดูแล้วว่าเขาก็ทำอาหารสะอาด ภายนอกเขาโทรมนั้นเป็นเพราะเขายากจนฉันอยากจะให้พระชาญได้สร้างบุญกับคนดีถึงให้มาอุดหนุนร้านนี้ พระชาญก็บอกอ๋อยินดีครับหลวงปู่นะก็เดินกันเข้าไปนะครับในระหว่างที่เข้าไปนั่งนี้นะครับทุกคนก็เข้าไปนั่งเสร็จก็มี ผู้หญิงนะฮะออกมาต้อนรับนะฮะ พูดเป็นภาษาอินเดียแล้วผมจะแปลเป็นไทยแล้วกันนะเพื่อจะง่ายนะเพราะว่าผมพูดภาษาอินเดียไม่เป็นนะครับ
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ พระคุณเจ้าค่ะ เดินเชิญนั่งตรงนี้นะคะที่ฉันจะเตรียมสถานที่โต๊ะให้นะคะรับประทานอะไรก็บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะคะอะไรเงี้ย
ก็หญิงคนนั้นก็ยังไม่ได้แก่มากนะประมาณสัก 40-50 นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเด็กเป็นลูกเขาเนี่ยก็บอก
แม่ขาแม่ขาลูกค้ามาค่ะมาแล้วค่ะดีใจจังเลยค่ะวันนี้หนูไม่อดละค่ะ
ก็คือพระชาญก็เห็นแล้วก็สงสารนะก็คือแม่ลูกคู่นี้ก็ช่วยกันขายของนะแล้วก็พระชาญกับหลวงปู่ก็ สั่งเป็นเหมือนกับ น้ำชาใจครับใส่นมนะฮะแล้วก็มีโรตีส่วนไกด์เนี่ยก็เอาข้าวหน้าแบบข้าวหมกอะฮะเป็นข้าวหมกเนื้อส่วนพราหมณ์ก็เอาเป็นข้าวหมกเนื้อเหมือนกับตัวไกด์นั่นเองนะ สั่งไปเนี่ยผู้หญิงนั้นแม่ค้านี่ก็เข้าไปทำกันกุ๊กกุ๊กแล้วก็มีลูกของแม่ค้าก็เอาน้ำชามาเสิร์ฟนะ
หลวงปู่คะหนูเอาน้ำชามาถวายค่ะพระคุณเจ้าค่ะหนูเอาน้ำชามาถวายค่ะพี่ๆค่ะโดนน้ำชามาถวายค่ะ
ก็คือเอายกมาแล้วก็มาตั้งคือเด็กก็แบบนั่นนะตัวพระชาญก็บอก พูดกับไกด์ว่าเด็กคนนี้น่าสงสารนะขยันนะช่วยพ่อแม่ทำงานอะไรเงี้ย แล้วตัวพระชาญก็บอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับ ถ้ากระซิบนะฮะไม่กล้าพูดดังกลัวเดี๋ยวสองแม่ลูกได้ยินแต่จริงๆเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับก็พูดกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับถ้าเกิดเราจะให้เงินเขาเนี่ยมากกว่าปกติเนี่ย มันจะเป็นอะไรไหมครับ
มันก็แล้วแต่เธอ เธอมีใจจะให้เขา เขาก็จะดีใจนั่นแหละ
อ๋อดีครับดีครับงั้นเดี๋ยวผมรับประทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวผมฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะให้ปัจจัยเขาไว้ก้อนหนึ่งเขาจะได้เอาไว้ซ่อมแซมบ้านแล้วเผื่อจะช่วยเลี้ยงค่าเลี้ยงดูของลูกเขาด้วยนะครับ
ฉันก็อนุโมทนากับเธอด้วย
พราหมณ์ก็อนุโมทนาบุญด้วยไปพูดเป็นภาษาอินเดียนะส่วนไกด์ก็บอกโหหลวงพี่นี่สุดยอดเลยผมคิดไม่ผิดที่ติดตามหลวงพี่ หลวงพี่เป็นพระที่ประเสริฐที่สุดในประเทศไทยที่ผมได้รู้จัก หลวงพระชาบอกน้อยน้อยหน่อยโยมน้อยน้อยหน่อยโยมอะไรเงี้ย ก็รับประทานกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะก็อาหารมื้อนั้นก็รู้สึกว่าไกด์กับตัว พราหมณ์เนี่ย ก็บอกออกปากเลยว่าทำข้าวหมกเนื้อได้อร่อยมากบอกไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้นะไกด์นี่แบบโหแบบชมแล้วชมอีกปรบมือแล้วปรบมืออีกนะครับ ต่อพอคิดเงินเนี่ยมันตีเป็นเงิน รูปีเนี่ยก็ประมาณสัก ไม่ถึง100รูปีฮะประมาณสัก30รูปีเองนะฮะเพราะว่ามันถูกมากเลยนะ แต่พระชาญนะฮะ คือพระชาญเอาเงินเนี่ยให้ไปปึ้งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นพันรูปีอ่ะ คือให้แบบเป็นหลายพันรูปีอะฮะเป็นปั้นหนึ่งเลยอ่ะถามว่าพระชาญทำไมมีแบงค์พันเยอะๆพระชาญบอกว่า ตอนที่ไปแลกเงินแล้วเนี่ยพระชาญเอาแบงค์นั้นปั้นเอาไว้ใส่ในย่ามเพื่อต้องการเอาไว้ทำทานอย่างเงี้ยแหละครับเพื่อเวลาแจกทานอย่างนี้แหละ พระชาญก็แบ่งไปปั้นหนึ่งให้ หญิงสาวคนนั้นนะไม่ยอมรับนะฮะแปลกมากนะฮะคือเขาจนนะฮะแต่พระชาญให้เนี่ยเขาไม่รับนะเขาพูดแบบ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะฉันรับไม่ได้ค่ะฉันรับไม่ได้ค่ะพระคุณเจ้ามันบาปมันบาป
หลวงปู่ก็พูดเป็นภาษาอินเดียนะแล้วผมแปลเป็นไทยนะ
เธอรับไปเถอะมันเป็นความตั้งใจของพระภิกษุรูปนี้เธอนำเงินนี้ไปซ่อมแซมบ้านแล้วทำอาชีพของเธอให้สมกับที่พระรูปนี้เขาได้ถวายให้เงินแก่เธอ เธอถือต้องสร้างความดีถวายท่านเอาไว้เป็นบุญกุศลของเธอ
ก็ได้ค่ะ
แล้วก็เด็กลูกเขาน่ารักนะ
คุณแม่คะเขาไม่เงินเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
นี่พูดภาษาอินเดียนะแต่ผมแปลเป็นไทย
หนูไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้เลยค่ะต่อไปนี้เราไม่ลำบากแล้วนะคะหนูไม่ต้องอดข้าวแล้วนะคะคุณแม่
อะไรเงี้ย พระชาญก็คือแบบปิติมากนะครับก็คือมีความสุขนะที่แบบได้ช่วยคนดีนะครับส่วนไกด์นี่เห็นเด็กพูดนี่ไกด์น้ำตาไหลเลยนะฮะนึกถึงลูกตัวเองนะฮะว่าแบบลูกตัวเองอ่ะที่ว่าดูลำบากแล้วยังไม่ลำบากเท่ากับเด็กคนนี้เลยนะครับหลังจากเรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ พระชาญกับตัวไกด์เนี่ยกับตัวหลวงปู่กับตัว พราหมณ์เนี่ยก็ หารถออกไปเพื่อจะไปโรงแรม แต่ในระหว่างทางเนี่ยแหละครับที่จะไปโรงแรมเนี่ยแหละครับมันเหมือนกับว่าเจอวิบากกรรมบางอย่างนะครับคือรถวิ่งไปเนี่ยนะฮะวิ่งไปก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าจะไปพักโรงแรมที่หนึ่งซึ่งโรงแรมที่ตรงที่จะไปพักเนี่ยนะครับ มันเป็นโรงแรมที่อยู่ข้างทาง แล้วก็ถามว่ามีความปลอดภัยไหมน่ากลัวไหมไม่ปลอดภัยเลยครับ แล้วพอพระชาญกับหลวงปู่เขารู้บารมีเขารู้ล่วงหน้าแล้วว่าที่ตรงนี้ต้องอันตรายแต่หลวงปู่เขาอยากจะทดสอบบารมีของพระชาญ หลวงปู่ก็โอเคก็ให้รถโชเฟอร์จอดที่โรงแรมนี้โรงแรมเก่าๆนี้นะก็เข้าไปจอดเสร็จปุ๊บก็ไปคุยกับว่าจองทั้งหมดนะ4ห้อง4ห้องนะฮะก็คนละห้องก็จบ เรื่องมันไปเกิดที่ห้องพระชาญครับ คือเรื่องไปเกิดที่ห้องพระชาญคือยังไงก็คือทุกคนก็นอนหลับปกติแล้วนะครับแต่พระชาญเนี่ยก็โอเคก็นั่งสมาธิแต่ตอนที่นั่งสมาธิคราวเนี้ยเหมือนกับว่าไม่ได้มีเสียงหลวงปู่เพชรหลวงปู่แสงมาเตือนอะไรเลยนะครับพระชาญก็นั่งสมาธิไปปกติสักพักหนึ่งก็มีเสียงตึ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 งเคาะมานะพระชาญก็ ลืมตาก็ไปเปิดประตูเปิดประตูก็ไม่เห็นอะไรนะไม่เห็นมีอะไรเลยนะก็คิดว่าใครมาแกล้งเล่นก็ปิดประตูแล้วก็มานั่งสมาธิพอนั่งสมาธิก็ตึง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  คราวนี้ตึงตึงอีกพระฌานก็ เดินออกไปแล้วก็โยมมีอะไรเหรอแล้วก็มองมองมองเสร็จแล้วไกด์ก็ชะโงกหน้ามาเพราะได้ยินเสียงพระฌาน หลวงพี่ อะไรล่ะครับหลวงพี่เรียกผมเหรอครับ อ๋อเปล่าเปล่าพอดีมีคนประเคาะประตู แต่อาตมาก็ไม่เห็นใครนะ ผมไม่เห็นมีใครเสียงเคาะประตูนะครับหลวงพี่หลวงพี่หูแว่วไปมั้งเอ้ยผมก็อยู่ใกล้ๆหลวงพี่แล้วผมไม่เห็นคนเคาะประตูเลยถ้าเกิดได้ยินเสียงเคาะประตูผมก็ต้องชะโงกหน้ามาสิ อ้าวเหรอโยมไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยินครับหลวงพี่ พระฌานก็แปลกใจแล้วนะครับอันนี้ก็ปิดประตู อันนี้พระฌานก็นั่งสมาธิปกติ คราวนี้นะครับมันไม่เคาะประตูแล้วครับ มันเข้ามานั่งข้างหน้าพระฌานเลยครับเป็นผู้หญิงอินเดียครับ คือเป็นผู้หญิงอินเดียนี่คือหน้าตาแบบคือไม่ได้หน้าตาสวยนะฮะไม่ได้เซ็กซี่แบบจะมาปล้ำพระฌานไม่ใช่นะคือเป็น คล้ายๆว่าเป็นผู้หญิงที่จริงๆแล้วที่สถานที่โรงแรมตรงเนี้ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าเมื่อก่อนมันเป็นซ่องโสเภณีนะฮะเป็นที่ที่ว่า ให้พวกคนขับรถเดินทางมาแล้วก็หยุดพักผ่อนแล้วก็มา หาความสุขทางเพศมาเที่ยวผู้หญิงแล้วก็มา พักนอนพักผ่อนอะไรกันนะก็เป็นสถานที่ที่ให้คนขับรถเนี่ยมามีความสุขอย่างนั้นกัน แล้วพอนานๆไปเนี่ยมันก็เกิดว่ามีโรคระบาดนะฮะโสเภณีในเนี้ยก็ติดเชื้อ แล้วก็ตายกัน ก็ทำให้สถานที่เนี่ยคนก็ไม่มาเที่ยวละเพราะเขาข่าวลือว่า สถานที่ตรงนี้มันมีอาถรรพ์มี โสเภณีตายมีผีอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยที่ตรงนี้ก็ล้างมาหลายปีพอล้างมาหลายปีแล้วก็มีคนแถวนั้นน่ะเขาเห็นว่ามี อาคารว่าง ก็ไม่รู้ประวัตินะเพราะมันหลายปีมากคนที่ก็แยกย้ายกันไปเนี่ยก็คิดว่าตรงนี้มีประกาศขายทำไมถูกก็มีคนมาซื้อแล้วก็ทำโรงแรมนะฮะที่มาแต่โรงแรมนี้นะฮะบอกได้เลยว่าแขกพักนะจ่ายเงินแล้วเนี่ยอยู่ไม่ถึงคืนทุกสักคนเลยนะฮะต้องออกไปทุกคนเลยนะฮะ แต่ตัวหลวงปู่เนี่ยกับพราหมณ์เนี่ยกับตัวไกด์เนี่ย ไม่รู้สึกเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านช่วยแต่ท่านไม่ช่วยพระฌานรูปเดียว ถามว่าหลวงปู่ทำไมถึงช่วยพราหมณ์แล้วก็ช่วยกับไกด์ ก่อนที่พราหมณ์กับตัวไกด์จะเข้าไปห้องพักเนี่ย หลวงปู่ได้บอกว่าเดี๋ยวขอเข้าไปดูห้องพวกเธอหน่อยนะอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือหลวงปู่ก็บอกกับไกด์ว่า
นี่เธอพักห้องไหนเดี๋ยวฉันขอเข้าไปดูห้องพักเธอหน่อยสิ
พอในระหว่างที่เดินไปเนี่ยหลวงปู่ก็เอาผงอะไรออกจากย่ามแล้วก็โรยโรยบริเวณหน้าห้องในห้องนะครับเข้าไปห้องพราหมณ์ก็โรยแล้วห้องตัวห้องหลวงปู่เองเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเพราะหลวงปู่ถ้ามีบารมีเยอะพระผีไม่กล้าเข้าอยู่แล้ว แต่ห้องพระฌานไม่เข้า หลวงปู่ไม่เข้า พอ ผีผู้หญิงที่เป็นโสเภณีเข้ามาปึ้งคราวนี้เข้ามาองค์ตนหนึ่งไม่ว่านะพระชาก็นั่งสมาธิก็ไม่สนใจเพราะเจอผีมาเยอะพระชาเจอผีมาเยอะไม่ซีเรียส พอสักพักหนึ่งพระชาลืมตา แรกๆก็ตนดึงตึ้ง คราวนี้ก็ตึ้ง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 เหมือนในหนังเลยครับนั่งเป็นแถวเลยนะ พระชาถามว่ากลัวไหมพระชาไม่กลัวผีแล้วนะฮะตอนนี้พระชาก็เห็นแล้วพระชาก็มองมองมองไปที่คนอินเดียพวกนั้นนะพระชาแผ่เมตตาให้ สัพเพสตานะฮะเหมือนกับสวดแผ่เมตตาเลยแต่ผีพวกนั้นนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะว่าเขาไม่รับคือเขาตายด้วยความทรมานเขาไม่รับบุญกุศลทั้งสิ้นนะเขามีแต่ความเครียดแค้นเครียดแค้นที่เขาถูกจับมาขายเป็นโสเภณีเครียดแค้นที่เขาต้องพากโดนพากจากพ่อแม่จากครอบครัวเขาเครียดแค้นจากการที่ว่าจะต้องตายโดยที่ว่าไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่เขาไม่ได้เห็นหน้าครอบครัวเขาเพราะเขามีแต่ความเครียดแค้นอยู่ในจิตวิญญาณนะพลังงานพวกนี้มันก็มีแต่พลังงานความแค้นในวิญญาณเพราะว่าพลังงานทุกอย่างผมบอกเลยว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย คุณมีบารมีอยู่ในตัวเยอะ ดังนั้นเมื่อคุณสร้างบารมีอะไรอยู่ในตัวสะสมพลังงานอะไรอยู่ในตัวพลังงานตรงนั้นแหละจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยเจออะไร เจออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นนะ ก็เทียนหอมอธิษฐานฌานเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมผลิตเองนะฮะผมทำเองเป็นสินค้าที่ผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วนะครับเป็นสินค้าไทยถั่วเหลืองที่ใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยใส่พลอยนาคราชกาพงตอนนี้มี9สี9กลิ่นเหมือนองค์พญานาคาที่มี9พระองค์นะฮะก็ใครจะเมตตาก็ ติดต่อที่เพจนรเศรษฐ์สารเศรษฐีได้ส่วนใครอยากจะร่วมสร้างองค์พญานาคองค์นี้นะครับหรืออยากจะขอ ฝากชื่อตัวเองนามสกุลตัวเองไว้ในแผ่นทอง มหาโชคโภคทรัพย์นะฮะผมจะเขียนชื่อนามสกุลใส่ในแผ่นทองในชุด พิเศษเทียนหอมชุดพิเศษ399นะครับและผมจะเขียนชื่อนามสกุลใส่ในแผ่นทองนี้ใส่ในหีบสมบัติองค์พญานาคาที่9องค์นะครับแล้วเมื่อแผ่นทองเยอะละผมจะนำไปหล่อพระหรือหล่อพระหน้าปกอะไรก็เดี๋ยวจะแจ้ง ก็อันเนี้ยไปอยู่ในโปรเทียนหอมพิเศษ399คือจะเลือกลูกสวัสดมหาเศรษฐีหรือจะเลือกกำไรมหาเศรษฐีพันล้านก็ได้ก็เลือกอย่างใดหนึ่งแล้วก็พร้อมเทียนหอมขวดหนึ่งนะฮะเทียนหอมที่มีพลอยนาคราชด้วยส่วนแผ่นทองผมจะเขียนให้และผมจะส่งไปทางข้อความให้ดูว่าผมเขียนชื่อนามสกุลให้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะบรรจุในหีบสมบัติ อันนี้ก็ติดต่อที่เพจนรเศรษฐ์สารเศรษฐีได้เหมือนกันนะเป็นผลิตภัณฑ์เทียนหอมไข่ถั่วเหลืองปลอดภัยนะครับและความหอมพร้อมน้ำมันเสกหลวงปู่หงหลวงปู่อริยสงฆ์ด้วยนะครับ มาต่อนะครับ คนที่มีกระบะกลางฝ่ามือนะครับเมื่อคุณ ต้องการให้ชีวิตคุณนั้นประสบความสำเร็จร่ำรวยมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์เนี่ย คุณต้องสร้างพลังงานโดยตัวคุณเองนะสร้างพลังงานอะไรสร้างพลังงานบุญสร้างพลังงานความโชคดีความร่ำรวยให้คุณโดยเมื่อคุณนั่งสมาธิแล้วนะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้านั้นประสบความสำเร็จขอข้าพเจ้ารวยข้าพเจ้าต้องรวยข้าพเจ้าต้องมีมั่งมีเงินทองเพื่อให้ข้าพเจ้าไปสร้างบุญบารมีไปสร้างบารมีในอนาคต ถ้าข้าพเจ้ายังยากจนข้าพเจ้าไม่มีข้าพเจ้าไม่มีปัจจัยที่ไปสร้างบุญบารมีในอนาคตได้ขอให้เทพเทวดาทั้งหลายประจำตัวข้าพเจ้าโปรดช่วยให้ข้าพเจ้านั้นมั่งมีเงินทองที่จะสร้างบารมีต่อไปเป็นทานในอนาคตด้วยเถิด แล้วอันหนึ่งที่องค์พ่อตอนนั่งสมาธิองค์พ่อบอกว่า คือผมถามว่าทุกคนโดนหมั่นไส้โดนเกลียดโดนอิจฉาหมดนะครับผมก็เจอครับ ดังนั้นเนี่ย องค์พ่อบอกว่าถ้าเราเจอคนเกลียดคนอิจฉาคนหมั่นไส้เนี่ยก็ได้แต่ปล่อยวางไปครับแต่ให้องค์พ่อบอกว่าให้ความรู้สึกที่อยู่ในตัวเราแล้วเราถ่ายออกไปเนี่ยควรจะเป็นความรู้สึกที่เกี่ยวกับความรัก ถ้าเรามีความรักให้กับคนรอบๆตัวเราให้กับคนได้เนี่ย เทวดาก็จะรักเรานะฮะดังนั้นหลายๆคนบอกไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเทพเทวดาแล้วทำไมไม่สำเร็จก็เพราะตัวคุณไม่มีความรักที่จะให้กับคนอื่นไง คุณมีแต่ความเกลียดมีแต่ความเศร้ามีแต่ความทุกข์มีแต่ความช้ำใจมีความน้อยเนื้อต่ำใจเทวดาก็ไม่รักคุณในเมื่อคุณยังไม่รักตัวเองเทวดาก็ไม่ให้ความรักคุณเมื่อเทวดาไม่ให้ความรักคุณเทวดาก็คิดว่าคนนี้ไม่สามารถจะรักษาทรัพย์สินเงินทองได้เทวดาก็ไม่ให้โชคลาภไม่ให้ทรัพย์สินเงินทองคุณก็ลำบากตลอดชีวิตแต่ถ้าคุณมีความรัก คุณรักตัวเองและคุณเอาความรักที่คุณมีให้กับคนอื่นต่อไปโดยที่คุณไม่เลือกคุณก็รักทุกคนนะครับตราบใดที่คุณรักทุกคนคุณให้ความรักความหวังดีทุกคนคุณให้บุญทุกคนเทวดาก็จะรักคุณแล้วก็ให้คุณเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ ผมรู้จากสมาธิเท่านั้นเองนะฮะคือหลายๆคนก็บอกโอ๊ยฉันรู้หมดแล้วรู้ก็รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อพระฌานรู้ว่าผีโสเภณีพวกเนี้ย เขาไม่รับบุญไม่รับแผ่เมตตาทั้งสิ้นเนี่ยพระฌานก็เหมือนกับว่าได้ตั้งจิตนะฮะสมาธิ คือถามว่าโสเภณีพวกเนี้ยเขามาหลอกพระฌานเพื่ออะไรเขาก็ไม่เชิงว่ามาหลอกพระฌานหรอกครับแต่ว่า ความรู้สึกของผีโสเภณีทั้งหลายเนี่ยเขารู้สึกเขาเป็นทุกข์ครับเมื่อเขาเป็นทุกข์เนี่ยเขาก็ต้องการเอาความทุกข์ที่เขามีเนี่ยให้กับคนอื่นมนุษย์ต่างๆที่มาที่สถานที่เนี่ยให้ได้รับความทุกข์เหมือนที่เขาทุกข์ไง เพื่อได้รู้ว่าเนี่ยฉันทุกข์เนี่ยเพราะเธอทำให้ฉันทุกข์พวกเธอก็ต้องทุกข์แบบนี้อะไรนั่นเองนะเมื่อพระฌานรู้จากสมาธิว่ามันเป็นเพราะแบบนี้ พระฌานก็นั่งสมาธิ แล้วตัวเองมีบุญบารมีอยู่แล้วครับก็แผ่ความรักนะฮะไม่ได้แผ่เมตตาแล้วนะคือแผ่เมตตาก็โอเคเหมือนกับแผ่ปกติแต่พระฌานแผ่ความรักคือพระฌานส่งความรักให้กับผีโสเภณีทุกคนพระฌานรักและสงสารโสเภณีทุกคนเมื่อความรักที่พระฌานส่งออกไปมันไม่ใช่แค่เมตตาครับแต่พระฌานบอกเลยว่าพระฌานเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกทอดทิ้งความรู้สึกของคนที่เหมือนกับว่าห่างจากครอบครัวห่างลูกห่างเมียไอ้ห่างลูกห่างพ่อแม่อะไรเงี้ยนะครับ พระฌานก็รู้สงสารพระฌานก็บอกว่าฉันรักพวกเธอฉันเข้าใจความรู้สึกพวกเธอ ฉันจะให้บุญกุศลที่ฉันมีนั้นให้พวกเธอได้มีความสุขเหมือนกับฉัน คือผีพวกเนี้ยไม่เคยได้ความรัก นึกออกไหมฮะเขาไม่ได้เคยได้ความรักจะบอกว่าแผ่เมตตาเขาบอกว่าเธอไม่ต้องมาเมตตาฉันหรอก เธอไม่ต้องมาสมเพชฉันแต่พระฌานบอกว่าพระฌานให้ความรัก ให้ความรักคือต้องการให้ผีพวกเนี้ยมีความสุข ได้รู้สึกว่ามีความสุขแล้วทุกคนก็ได้ความรักจากฉันทุกคนอะไรเงี้ยเมื่อพระฌานส่งความรักให้ ผีพวกนั้นจากหน้าเละๆนะครับก็กลายเป็นคนหน้าอินเดียหน้าตาสะสวยเลยนะแล้วก็แต่งตัวดีมากเลยนะ พระฌานบอกว่าพวกเธอมีกรรมแต่ไม่เป็นไร ฉันพูดเป็นภาษาทางจิตนะฮะคือต้องบอกก่อนพูดกับผีต้องพูดทางจิตนะครับไม่ได้พูดภาษาคนเรานะพระฌานบอกว่าพระฌานก็เทศนาเลยนะบอกว่าการที่คนเราเนี่ยมันมีวิบากกรรมเนี่ยมันเป็นกรรมเก่าการที่เธอได้มาเป็นโสเภณีได้ถูกอย่างนี้มามันเป็นกรรมเก่าจากอดีตชาติของเธอแต่บัดนี้เธอได้ใช้กรรมไปแล้วและฉันก็ให้ความรักเธอฉันก็ให้ความรู้สึก เธอว่าเธอมีคุณค่า เธอควรจะมีความสุขเมื่อผีพวกนั้นได้รับคำเทศนาจากพระฌานได้ความรักจากพระฌานเนี่ย ตัวเองก็ผ่องใสผ่องใสเสร็จเนี่ยผีพวกเนี้ยก็ทำจิตให้ผ่องใสแล้วจิตให้เกิดความรักขึ้นในตัววิญญาณพวกนั้นเมื่อวิญญาณพวกนี้มันเปลี่ยนความแค้นเป็นความรักเนี่ยพลังงานพวกเนี้ยมันก็ดีขึ้นมันก็สดใสขึ้นมันก็ผีพวกนี้ก็ไปผุดไปเกิดมันก็หายไปนะครับพอหายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพระฌานก็เข้าสมาธิต่อแล้วก็หลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะจนเช้าเสร็จปุ๊บทุกคนก็ออกจากห้องแล้วก็ขึ้นรถ ตอนขึ้นรถเสร็จเนี่ย ตอนหลวงปู่ก็บอกกับ ถามพระฌาน
นี่เธอเมื่อคืนเธอนี่เก่งมากเลยเนาะ ฉันไม่คิดว่าเธอเนี่ยนะ จะเป็นคนที่ฉลาดและมีความรู้แล้วก็เป็นคนที่เก่งขนาดนี้นะ เพราะฉันคิดว่าการที่เธอเป็นลูกเศรษฐีมาบวชเนี่ย เธอก็ไม่น่าจะมีบารมีอะไรมากมายอาจจะเป็นบุญเก่าแต่เธอมีปัญญาจริงๆฉันนับถือเลย
อ้าวหลวงปู่รู้ด้วยเหรอครับ
ทำไมฉันจะไม่รู้ฉันสังเกตตั้งแต่ต้นจนจบเลยละ
ส่วนไกด์บอกว่าอะไรวะไกด์บอกว่า หลวงปู่กับหลวงพี่เมื่อคืนมีอะไรเหรอเนี่ย ทำไมไม่มาปลุกผมเลยผมก็เลยไม่ได้รู้เรื่องราวเลยผมหลับไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วไกด์กับตัว พราหมณ์เนี่ยหลับปุ๋ยเลยฮะด้วยบารมีมนต์คาถาอะไรก็ไม่รู้นะก็คือไม่ได้ยินเสียงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยก็คือหลวงปู่กับพระฌานเท่านั้นที่รู้เหตุการณ์ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่โรงแรมนี้นะดังนั้นก็คือโรงแรมนี้ก็ต่อไปก็จะมีคนมาพักและเรื่องแล้วแหละปกติแล้วแหละก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวละ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ต้องไปฟังอะไรมากนะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องว่าเราเองมีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วต้องอาถรรพ์นะผมบอกเลยว่าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนที่มีสร้างบุญบารมีเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณเป็นหนึ่งใน ล้านล้านหลายหลายล้านคนนะฮะที่ คุณได้มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างบารมีนะผมต้องขอ บอกได้เลยว่าเป็นกำลังใจให้คนมีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะถามว่าผมก็มีไหมผมก็ต้องมี <laughs> เป็นเรื่องปกติผมรู้ซึ้งแล้วว่ามันทรมานมันบาปมันลำบากขนาดไหนนะพระพุทธเจ้าแต่ละ ชาติแต่ละ ทศชาติเนี่ยกว่าจะพบ10 ชาติเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์มาไปอ่านประวัติอ่ะ ท่านไม่ได้สบายเลยนะแต่ละชาติเนี่ยแม้จะเกิดเป็นลูกกษัตริย์เกิดเป็นลูกเศรษฐีเกิดเป็นอะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้สบายเลยนะโดนอะไรทรมานให้ทดสอบทุกอย่างเลย ทุกคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือคุณก็ตั้งจิตอธิษฐานมาสร้างบารมีนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะบอกว่าโดนสาปมั่งต้องไปแก้เคล็ด ไม่ต้องไปแก้เคล็ดให้เสียเงินเสียทองไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลยครับ คุณนั่งภาวนาสมาธิให้จิตนิ่งเขากำหนดลมหายใจเข้าออกกรรมฐานให้ได้30นาทีถึง1ชั่วโมง แล้วจิตภาวนาของคุณมันนิ่งคุณจะอธิษฐานขอให้เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เพราะเทวดาจะมาช่วยคุณเองเมื่อคุณมีบารมีในส่วนที่คุณจิตคุณนิ่งแล้ว ผมพิสูจน์ด้วยตัวผมเองไม่งั้นผมคงไม่มีปัญญามาสร้างไอชานการ์เด้นอย่างนี้หรอกฮะคืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดังนั้นเนี่ยใครจะว่ายังไงเนี่ยเขาก็พูดไปก็ปล่อยเข้าไปใครจะบอกว่าคนมีกากบาทต้องอาถรรพ์ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยเข้าไปเถอะเราเป็นกากบาทกลางฝ่ามือเราก็ หมั่นให้กำลังใจตัวเองอย่าไปท้ออย่าไปตกอกตกใจอย่าไปกังวลวิตกกังวลว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วชีวิตฉันถึงต้องลำบากแบบนี้คือมันลำบากเพราะว่าก่อนที่เราจะ เข้มแข็งเราต้องลำบากก่อนถ้าเราไม่เจออุปสรรคเราไม่เข้มแข็งเราไม่เจอปัญหาเราไม่มีทางเข้มแข็งแข็งแกร่งได้ครับทุกอย่างเนี่ย มีดดาบจะคมต้องโดนทั้งความร้อนโดนทั้งตีเลยมันถึงกลายเป็นมีดดาบชั้นดีใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคนเราก็เหมือนกันจะแกร่งก็ต่อเมื่อมันต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาเมื่อเจอปัญหาเจออุปสรรคเหมือนคนรวยอ่ะอยู่ดีๆเขาจะสร้างฐานะมาได้เขาต้องเจออุปสรรค ผมเป็นกำลังใจทุกคนนะวิถีกรรมกับพระฌานตอนหน้าเนี่ยพระฌานจะเดินทางไปเจออะไรเนี่ยน่าสนใจนะมีคติทุกอย่างเลยที่น่าสนใจแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์รับชมรับฟังผมนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเรามาเจอกันที่ชานการ์เด้นองค์นี้มาขอบารมีองค์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์องค์ใหญ่นี้นะครับผมใส่ของมงคลศักดิ์สิทธิ์ไว้ในองค์พญานาคนี้แล้วนะครับดังนั้นองค์พญานาคองค์เนี้ยผมบอกเลยบารมีท่านใหญ่มากนะครับก็คือองค์นี้เป็นองค์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับชมและกดติดตามคลิปนะครับขอบพระคุณครับ